ธาราพาเพลินวันนี้เราอยู่กันที่
เชียงดาว
อ่าไปแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปที่อำเภอเชียงดาวโดยที่เส้นทางของเราไม่ได้ไปกันแค่โดดเดี่ยวนะฮะวันนี้เรามีพี่ต้อม จี เอ็ม ของเราด้วยนี่พี่ต้อมครับ นี่ครับผมแล้วก็น้องเพชรน้องเอิร์ดนะครับแต่ว่าคลิปนี้พี่มานิดไม่ได้เป็นคนขับ <laughs> นี่เรามีน้องโยนี่ฮะน้องโยเป็นคนขับนะฮะอ่ะเราขับกันมาด้วย มิว เอ็กซ์ อาร์ เอส นะครับมาดูที่ครับว่าน้องโยขับ มิว เอ็กซ์ ขึ้นเชียงดาวครั้งแรกนะครับ feel ขับจะเป็นไงอันดับแรกสิ่งที่รู้สึกแรกคือพวงมาลัยเป็นไงครับ
อะไรแบบ smooth มากค่ะ
ขับง่ายไหม
ขับง่าย
อ่าวันนี้เราจะไปกันที่ธาราสาขาเชียงดาวเรามีแผนไปร้านกาแฟลูกค้าอ่าแล้วก็จะมีไปร้านขาหมูเจ้าดังในอำเภอเชียงดาวด้วยนะฮะเป็นยังไงกันบ้างติดตามมาเลยฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กับรถ มิว เอ็กซ์ อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เราจะใช้คันนี้ในการเดินทางนะครับและโจทย์ของเราคือจะเป็นน้องโยที่จะเป็นคนขับเจ้าคันนี้มาเชียงดาวครั้งแรกมาดูกันว่าเมื่อสัมผัสกับระบบ มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ พวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มระบบแล้วน้องจะว้าวแค่ไหนอะมาดูกันต่อเลยครับ เจอแล้วฮะนี่เจ้าถิ่นเราครับเซลดอน
มาแล้ว
เออเมารถไหม
ชิลมากเพราะว่ามากับมิว
ชิลมาก
เอ็กซ์ ค่ะนิ่ง
นี่นี่คนขับโชเฟอร์เราอยู่ข้างหลัง
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับคนขับค่ะ
เบาะก็กว้าง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับรถที่สมรรถนะ
อ่าเกี่ยวกับรถใช่ไหม
ใช่เบาะก็กว้างมาก
นิ่งมาก
อ่า
พื้นที่ก็กว้าง
นี่โอ้โหเห็นดอยหลวงด้านหลังไหมเนี่ยมนต์เสน่ห์ของธาราสาขาเชียงดาวนะครับ
มิว เอ็กซ์ ยึดเกาะถนนดีมากเลยค่ะ เวลาเข้าโค้งการทรงตัวอย่างเงี้ย คือไม่เหวี่ยงแล้วก็แบบ สมรรถนะการขับขี่ดี
และเห็นถามถามเรื่องเบรกใช่ไหม auto brake
ชอบ เบรกมาก
auto brake เบรกไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่เบรกไฟฟ้า
แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าเป็นไงบ้าง
smooth ดีมากเลยค่ะ
หมดละของเรากำลังเริ่ม
นะครับ
วันนี้เราก็มากินข้าวขาหมูร้านตอนเพลสาขาสองนะครับเออมีเมนูอย่างที่อยากจะแนะนำบ้างว่าเป็นเม้นูนิยมที่เปิ้ลมากินกัน
โอ ครับเมนูที่ประจำร้านที่หลักๆก็จะมี ขาหมูนั่นเป็นนั่นเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะมีเนี่ยมีต้มมะระมีชุดน้ำพริกกะปิอย่างอื่นก็จะเป็นพะแนงพะแนงหมูแกงฮังเลผัดเจียงไก่อย่างนี้ประมาณนี้ผัดผักกาดดองนั่นแหละมากลูกค้าก็จะชอบเมนูนี้ที่เป็นหลักแท้ๆนะครับลูกค้าก็ตอบรับได้ดีครับ คนผ่านไปผ่านมาเนาะโดยเฉพาะอันสูงอีซูซุของเราเนี่ยเออเพิ่นมาแวะหาบ่อยขนาดเลยอ่าแวะมาเยี่ยมเยือนมาแนะนำอย่างหลายๆอย่างนะครับ
อ่า
ส่วนมากทางบ้านเรานี่ก็คงต้องได้บอกอย่างนั้นเพราะเพิ่นหูอยู่แล้วโอ้ไปไปเที่ยวไปดูด้วยลูกค้าท่านอยากจะออกรถอีซูซุคันต่อไปผมออกที่ธาราอีซูซุ
ตอนนี้เราถึงร้านกาแฟแล้วนะครับในร้านกาแฟชื่อว่าร้าน All Day Coffee อ่าซึ่งเป็นร้านลูกค้าของเซลดอนนั่นเองนะฮะ ซึ่งอ่าซื้อสดสองคัน เอาจริงๆ แล้วร้านลูกค้าคือแบบ feel แบบว่าเห็นวิวดอยหลวงด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับไปเลย อ่าพี่ปูครับ ออกรถอะไรไปกับเซลดอนครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าออกสองคันเลย
ใช่ วีคอร์สรุ่นท็อปสีขาวแล้วก็สีส้ม
อืม
บริการของเซลดอนนี่ดีมาก ติดตามตลอด
อ่า
เอ่อดูแลลูกค้าดีมาก จะมาถามตลอดว่าขับรถเป็นยังไงบ้างพี่ปูไปไหนกันบ้าง ถ่ายน้ำมันเครื่องมีส่วนลดเขาก็จะมาบอกว่าเดือนนี้มีส่วนลดนะ
อ
รีบืถ่ายนะ
ม
บางทีเราก็ทำงานเราก็ยุ่งเขาก็จะมามาหาตลอดมาบอกตลอดไง
พี่ปูมีอะไรอยากจะฝากผู้ชมบ้างครับว่าออกรถแล้วมีสีพิเศษยังไง
ออกรถอีซูซูอ่ะมีสิทธิพิเศษหลายอย่างที่เขาแถมมาให้มีเยอะมากอะอะไรต่ออะไรบ้างมันเยอะนะพรบเนี่ยภาษีอะไรนะออกรถเขาแถมให้หมด บริการของอีซูซูนี่สุดยอด เซลพี่ดอนเนี่ยเหรอก็คือรักเหมือนน้องๆแล้วก็เขาก็น่ารักด้วยอ่ะเออเขาบริการดีอ่ะไม่ยุ่งยากค่ะเซลดอนเขาแนะนำหมดเลยว่าต้องทำยังไงเอาอะไรบ้างเนี่ยเขาบริการให้ดีมากทุกคนที่ผ่านมาในเชียงดาวนะคะ ขอฝากร้าน All Day Coffee ด้วยนะคะ แวะมาทานกาแฟ ทานอาหาร มีพร้อมทุกอย่างค่ะ ทั้งอาหารทั้งกาแฟทั้งเค้กค่ะ มีอาหารตามสั่งค่ะ
ทุกคนครับกล้องนี้หน่อยครับ เป็นไงกันบ้างครับเส้นทาง
เหงื่อเหงื่อแตก
พี่ต้อมพี่ต้อมไม่ได้ขับเองนะฮะ
ขับออก
แต่พี่ต้อมเจ็บคอนะครับผม
เนี่ยเหยียบ
<laughs> นี่ครับด้านหลังเป็นดอยหลวงอ่า สนุกมากครับทริปนี้ครับ ยังไงฝาก อี พี หน้านะครับ ติดตามธาราพาเพลินด้วยเลย แล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อกดติดตามมาได้เลยครับ
Isuzu.